สวัสดีค่ะหญิงผ้าไทยค่ะงามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้หญิงใส่ผ้าถุงสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมกับคุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้าย1 0 0เเลยค่ะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าพิมพ์ลายที่สวยมากเพราะว่าพิมพ์ลายมาจาก เครื่องพิมพ์ทันสมัยเป็นเครื่องพิมพ์ระบบดิจิตลอลคุณลูกค้าขาการลงสีลงลายของเขานะคะคุณลูกค้าขาจะชัดมากๆชัดเป๊ะๆตรงสเตลตรงทุกอย่างที่เราต้องการกับคุณลูกค้าไม่มีผิดเพี้ยนสีแน่นเลยนะคะหญิงจะให้ดูหลายๆลายลาเลยกับคุณลูกค้าขาตัวนี้จะมาในโทนก็คือว่าเป็นงานผ้าสีสีผ้าคามานะคะคุณลูกค้านี่ค่ะลายสวยๆชัดๆทั้งนั้นหญิงอยากจะบอกว่า เป็นผ้าถุงสําเร็จรูปพร้อมใส่เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าซื้อไปคุณลูกค้าใส่ได้เลยค่ะแล้วก็ยิงจะแถมตะขอให้ด้วยนะคะคุณลูกค้ายิงขายเพียงราคาผืนละ290บาทคุณลูกค้าขาฟังไม่ผิดนะคะตัดสําเร็จเรียบร้อยกับคุณลูกค้าขาดูสิคะนี่ค่ะขายเพียง290บบาทเอาไปใส่สวยๆได้เลยยังไม่พอยิงแถมตะขอให้อีกอย่างที่บอกเขาว่า เป็นงานที่พิมพ์ลายที่ชัดที่สวยมากๆนี่ค่ะคุณลูกค้าขาแล้วหญิงจะบอกนะคะว่าเป็นผ้าฝ้าย100%ซที่เนื้อนุ่มมากคุณลูกค้าขาสวยๆดูสิคะเราสวยในราคาย่อมยาวได้คุณลูกค้าขาไม่ต้องไปเสียเวลาเดินตลาดหาซื้อลายแล้วก็ต้องไปเดินหาช่างอีกคุณลูกค้าช่างหาช่างที่ถูกใจเราก็ยากเพราะฉะนั้น หญิงตัดให้เรียบร้อยเลยค่ะ290บาทนะคะคุณลูกค้าใส่ได้เลยแถมระขอรีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิงนะคะได้ที่เบอร์093 1 9 8 8 0 1 3 0872195678ค่ะหญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะคุณลูกค,ะคะ้าขา หิงจะบอกว่าลายเหลือไม่เยอะนะคะเพราะว่าหญิงมีหน้าร้านด้วยขายจะเรียนได้ทราบว่าหญิงขายหน้าร้านด้วยบางครั้งคุณลูกค้าบางคนโทรมาแล้วลายที่สั่งหญิงไม่ได้หญิงต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลายช่วงนี้หญิงเพิ่งเอามาใหม่คุณลูกค้ารีบโทรมาสั่งกับหญิงเลยนะคะแล้วจะได้ไปใส่สวยๆนี่ค่ะตัวนี้ตือสุดท้ายงามมากสวยมากตัวนี้จะทําให้เราดูผอมสูงนะครคุณลูกค้ายังไงเจอกันคลิปหน้าหญิงจะเอาข้อสุงสวยๆให้ชมอีกนะคะสวัสดีค่ะ